อย่างที่ผมได้กราบเรียนไว้แต่เบื้องต้นว่า จะเอากำหนดกฎเกณฑ์ของคนเพียงไม่กี่คนมากำหนดกฎเกณฑ์คนทั้งคนที่ดีๆหลายพันคนหลายล้านคนไม่ได้ครับ หลังจากการเลือกตั้งท่านได้ปรารภว่าท่านได้พูดในทำนองว่าหลังเลือกตั้งเหตุการณ์ภาคใต้ต้องสงบพร้อมเช็คบิล หลังเข้ารับ ตำแหน่งนายก ครั้งที่สอง แต่หลังจากนายกได้พูดได้ปรารภแล้วอะไรเกิดขึ้นครับท่านประธาน เหตุการณ์ความรุนแรงได้แปลกขึ้นมาอีกครับพิสดารขึ้นมาอีก และมาวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2548 นายกบอกไงครับนายกบอกว่าจะลงไปนอน 1-2 สัปดาห์ แต่ลงไปนอนเพียง1 วัน พณท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับ ภายหลังเดินทางกลับ เกิดอาการช็อกเกือบทั้งประเทศครับท่านประธานครับ เกิดทฤษฎีสามสีที่ผมว่านี่นะครับ ทฤษฎีสามสีเนี่ยนะครับ สีแดงสีเหลืองสีเขียว ผมขออนุญาตลงลึกไปตรงที่นราธิวาสเพียงจังหวัดเดียวนะครับท่านประธานใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่มีทั้งหมด 1,580 หมู่บ้าน สีแดง โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนี่มีหมู่บ้านทั้งหมด358หมู่บ้าน แต่เป็นพื้นที่สีแดงทั้งหมดเท่าไหร่ครับ200หมู่บ้าน จากการที่นายกเคยเปรยๆในวันก่อนหน้านั้นว่าถ้าพื้นที่สีแดงแล้วต้องตัดงบประมาณ ถามว่าคน200หมู่บ้านมีความรู้สึกยังไงกับรัฐบาล จะให้มีความรู้สึกที่ดีต่อรัฐบาลผมว่าเป็นไปไม่ได้ครับท่านประธานครับ แนวทางในการแก้ปัญหาของรัฐบาลสามารถแก้ได้ แก้ปัญหาด้วยยุทธศาสตร์ต้องแก้ด้วยปัญญาครับ และรัฐบาลต้องไม่มีอคติกับคนในพื้นที่ และที่สำคัญที่สุดอย่าแก้ด้วยอารมณ์ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ประชาธิปัตย์ไม่ถอยประชาธิปัตย์เดินประชาธิปัตย์สู้
ประเทศเป็นของทุกคนยากดีมีจนไม่มีแบ่งชั้น